สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ผมเจษกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์เรื่องราวหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่านะครับผมเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โลกเกือบจะเกิดสงครามนิวเคลียร์มากที่สุดนะครับผมรองลงมาจากวิกฤตการณ์ missile คิวบาเลยก็ว่าได้ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกพูดถึงกันสักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยนะว่ามันเนี่ยควรจะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ประธานาธิบดีของรัสเซียได้เปิดอุปกรณ์นิวเคลียร์ฟุตบอลหรือกระเป๋าสั่งการนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และเรียกได้ว่านะครับผมสงครามนิวเคลียร์เนี่ยอยู่นะครับผมเพียงแค่ปลายนิ้วกดปุ่มเท่านั้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมีบางอย่างที่ผิดพลาดไปสักนิดเดียวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มานั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Norwegian Rocket Incident เมื่อนอร์เวย์เนี่ยเกือบทำให้โลกทั้งใบเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปนะครับผมในปี 1995 ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วง post Soviet era หรือช่วงหลังการล่มสลายของโซเวียตใหม่ๆ ยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยจะล่มสลายไปแล้วเนี่ยนะครับผมแต่ความเป็นโซเวียตหลายอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นความไม่ไว้วางใจนะครับผมต่อสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตก ในบรรดานะครับผมเหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงและรวมไปถึงทหารและผู้นำนะครับผมของรัสเซียในตอนนั้น และนอกจากเรื่องของมุมมองต่อสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยกองทัพรัสเซียก็ยังคงเป็นกองทัพที่มีอำนาจและยิ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกอยู่ดี แม้ว่าการแข่งขันสะสมหรือสร้างอาวุธหรือ arms race ต่างๆเนี่ยจะยุติลงแต่คลังอาวุธของรัสเซียเนี่ยนะครับผมก็ยังคงมีมากมายมหาศาล ซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมไปถึงอาวุธและหัวรบนิวเคลียร์ด้วยนั่นเอง background ของโลกเนี่ยนะครับผมก็ยังคงมีความตึงเครียดอยู่ ซึ่งนะครับผมในช่วงต้นปีอย่างวันที่ 25 มกราคมปี 1995 เนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น มันคือวันธรรมดานะครับผมของทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์และชาวอเมริกัน กลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่มีกำหนดการต้องปล่อยจรวด Sounding Rocket ขึ้นสู่ฟ้า ซึ่งไอ้จรวด Sounding Rocket เนี่ยคืออะไร มันไม่ใช่อาวุธหรือจรวดทางการทหารอะไรเลย มันเป็นนะครับผมจรวดวิทยาศาสตร์ที่จะถูกปล่อยขึ้นไปเพื่อสังเกตการแสงเหนือที่อยู่ในพื้นที่บริเวณทะเลอาร์กติก ซึ่งก็อยู่ละแวกขั้วโลกเหนือที่มีนะครับผมพื้นที่ติดกับทั้งนอร์เวย์และรวมถึงรัสเซียด้วย เหตุการณ์เนี่ยก็ดูปกติดีนะครับผมการปล่อยจรวดก็เป็นไปตามแผน ซึ่งพื้นที่ปล่อยจรวดเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่า แอนโดยา Rocket Range อยู่ทางตอนเหนือของนอร์เวย์เลยนะครับแต่เผอิญนะครับผมว่าทิศทางปล่อยจรวดเนี่ยมันจะถูกปล่อยจากไอ้ฐานปล่อยจรวดแอนโดยาเนี่ยไปทางตะวันออกซึ่งจะไปออกทะเลอาร์กติกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือแต่เส้นทางการเดินทางของมันเนี่ยจะมีจุดหนึ่งเนี่ยที่เกือบจะผ่านน่านฟ้าของรัสเซียนั่นแหละครับผมทุกคนอาจจะพอเดาเรื่องราวกันออกแล้วซึ่งถึงแม้ว่านะครับผมทางทีมนักวิทยาศาสตร์นอร์เวย์และอเมริกันเนี่ยจะทำการแจ้งเตือนไปนะครับผมมากถึง 30 ประเทศเกี่ยวกับการปล่อยจรวดครั้งนี้เนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมถึงรัสเซียด้วยนะครับผมได้มีการแจ้งรัสเซียไปแล้วแต่ไอ้จดหมายการเตือนอันนั้นเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ถูกส่งไปถึงสถานีตรวจการเรดาร์ที่เป็นต้นเรื่องของปัญหานี้อย่างสถานีที่มีชื่อว่าโอเลเนกรอสที่อยู่ในพื้นที่แคว้นมูร์มังส์นั่นเองนะครับเพราะทีมเรดาร์ไม่รู้เนี่ยนะครับผมเห็นว่ามีวัตถุแปลกปลอมเนี่ยถูกยิงมาจากพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกซึ่งจากข้อมูลในยุคนั้นเนี่ยมันไม่สามารถรู้ได้นะครับผมว่ายิงมาจากจุดไหนเป๊ะๆแต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้เลยเนี่ยนะครับผมคือองศาและความสูงของจรวดลูกนี้เนี่ยมันเป็นจรวดแบบ High Altitude บินด้วยเพดานบินที่สูงมากๆนะครับซึ่งมันมีความคล้ายคลึงมากๆเลยนะครับผมกับอาวุธชนิดหนึ่งของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือ missile Trident ซึ่งเจ้า missile Trident เนี่ยนะครับผมมันน่ากลัวตรงที่มันเป็นจรวดนิวเคลียร์ที่ถูกปล่อยจากเรือดำน้ำนั่นแปลว่านะครับผมเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยต้องอยู่ใกล้กับประเทศรัสเซียมากๆซึ่งถ้ายิงมาจากพื้นที่ทะเลตรงนั้นเนี่ยนะครับผมหรือ Barents Sea เนี่ยมันจะใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นก็สามารถเดินทางถึงพื้นที่ mainland ของรัสเซียได้นั่นเองเพราะสถานีเรดาร์ตรวจจับได้เนี่ยนะครับผมก็ตกใจใหญ่แล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยนะครับผมต่อเป็นทอดๆก็ใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะครับผมจนกระทั่งเรื่องราวถึงหูของประธานาธิบดีของรัสเซียในตอนนั้นอย่างนายบอริสเยลซินนั่นเองด้วยความที่ถูกโจมตีแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบนี้เนี่ยนะครับผมและเป็นการโจมตีจากเรือดำน้ำที่ประจำอยู่ในแบเรนซ์ซีใกล้ๆกับชายแดนรัสเซียทำให้นะครับเหลือเวลาไม่มากแล้วก่อนที่จรวดขีปนาวุธอันนั้นเนี่ยจะข้ามเข้ามาโจมตีใส่รัสเซียเพราะตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้นะครับผมว่ามันเป็นจรวดทางวิทยาศาสตร์พอมันฉุกละหุกแบบนั้นเนี่ยนะครับผมจึงไม่มีเวลาที่ทางรัสเซียเนี่ยจะติดต่อไปยังอเมริกาหรือวิเคราะห์สถานการณ์มากกว่านี้ก็ต้องเป็นไปตามโปรโตคอลนะครับผมหรือแผนการปฏิบัตินั่นก็คือการใช้งาน nuclear briefcase หรือที่ฝั่งอเมริกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า nuclear football กระเป๋านิวเคลียร์ของทางฝั่งรัสเซียที่ถูกเปิดและประธานาธิบดีบอริสเยลซินเนี่ยนะครับผมเป็นคนแรกที่ได้ทำการลงรหัสนิวเคลียร์และเตรียมจะใช้งานอาวุธนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้การโจมตีในครั้งนี้เรียกได้ว่าห่างเพียงแค่นิ้วกดปุ่มเท่านั้นนะครับเกร็ดความรู้คั่นกันเล็กน้อยนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วในช่วงวิกฤตการณ์ missile คิวบาเนี่ยที่เรียกได้ว่าโลกเนี่ยอยู่ฉิวเฉียดนะครับผมเหตุการณ์สงครามนิวเคลียร์มากกว่าครั้งนี้เนี่ยกระเป๋านิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยไม่ได้ถูกใช้เหรอก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าในยุคนั้นเนี่ยกระเป๋านิวเคลียร์เนี่ยนะครับของทางฝั่งรัสเซียหรือโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกพัฒนาและสร้างออกมายุคนั้นคือการออกคำสั่งเอาล้วนๆเลยนะครับกลับมาที่เรื่องราวของเราตอนนั้นเนี่ยบอริสเยลซินเนี่ยนะครับผมกำลังตัดสินใจอยู่ ในเวลาไม่ถึง 10 นาที ที่เขาจะต้องตัดสินใจโจมตีตอบโต้ แต่โชคดีมากๆเลยนะครับผมว่าในเวลาอันสั้นนั้นเนี่ยทีมสถานีเรดาร์เนี่ยก็สามารถตรวจจับ trajectory นะครับผมหรือองศาการยิงของเจ้าจรวดลูกนี้ได้และรู้แล้วว่ามันไม่ได้เข้าสู่น่านฟ้าของรัสเซีย แต่จะออกไปทางทะเลอาร์กติก เลยรีบนะครับผมส่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาถึงบอริสเยลซินให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งก็มาถึงทันเวลาเฉียดฉิวพอดีนะครับทำให้เรียกได้ว่านะครับผมโลกเนี่ยรอดพ้นนะครับผมจากสงครามนิวเคลียร์ไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเหตุเนี่ยเกิดขึ้นแค่เพราะว่าเกิดการขัดข้องทางการสื่อสาร การแจ้งเตือนจากทางนอร์เวย์เนี่ยไปไม่ถึงสถานีเรดาร์จึงทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่านะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งต่อสาธารณชนในวันนั้นนะ เพราะไม่งั้นคงโกลาหลแน่ๆเลยนะครับผมแต่เรื่องราวเนี่ยก็ออกข่าวอยู่ดีนะครับผมในช่วงไม่กี่อาทิตย์ถัดมา ก็เสียวๆกันไปนะครับผมกับเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ